ยัง
이거ใส่ที่ไม่ได้
พงทูอยากออกมายัง ยัง ยัง
ไม่ได้ อันนี้ก็ผีบ้า
เอา
ตรงเก่ง
ฮิปโป อีหยังอันนี้อะไรนี่อันนี้อะไร และอันนี้ที่ไหนหัวอยู่ที่ไหน หัวฮิปโปอยู่ตรงไหนนะ หัวฮิปโปอยู่ที่ไหนนะ หัวฮิปโปอยู่ที่ไหนเนี่ย สมอถุงมันน้อย ทำไมต้องแตงจัง หู ทำไมต้องแตงจัง ทำไมฮิปโปต้องแตงจัง จุ๊บจุ๊บเลยออกมาจุ๊บจุ๊บเลยอืม อืม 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 พ่อเอาพงทู big size มาให้แล้ว ลุมลุมออมม่ากำลังเด้อที่
ใช่
ตกตกตก
สบาย
ชิมเดลออมม่ากำลังเด้อที่หรอ หู ตรงเต็งจัง
จะที่แล้ว
ขยับมาที่นี่เดี๋ยวตกเตียง ตกเตียง อีตองเออเออ อีหยัง เงียบทำไมอ่ะ เงียบมือออมมาทำไม อีหยัง อีหยัง ตรงเต็งจัง ทำไมก็ตรงเต็งอ้า เงียบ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 กัดไม่ได้ออกมาเจ็บติ๊งตอง กัดมือไม่ได้กัดอันนี้ได้ เดี๋ยวตกเตียงอ่ะ ผีบ้า